โอเค ลูกค้ามาดูเกรียงขัดมัน อืม ตัวนี้ไม่ใช่เหรอพี่ ตัวนี้ใช่ไหม หน้าตาเป็นไง
นี่มันจะเป็นพลาสติกตัวขนาดนี้เห็นไหมที่หน้างานใช้งานเรา
พลาสติก
ใช่ครับ
พลาสติกยังไง ผมต้องไม่เข้าใจ เป็น เป็นแบบนี้ใบแบบนี้เปล่า ใบนี้เปล่า
ไม่ไม่ใช่ครับใบไม่ใช่มันเป็น
พลาสติก มันเครื่องเป็น
มันเป็นประมาณนี้แหละครับแต่ว่ามันจะเล็กแต่มันเป็นใบพลาสติก
ไม่มีพลาสติกพี่ มีแต่อลูมิเนียมกับสแตนเลส
ที่ปาด ปาด ปาดหน้าหน้า ปาดหน้าปูนอ่ะ
ไม่มีนะพี่ มีถ้าเกรียงกับมันก็ตัวนี้พี่ แล้วก็อีกตัวนึงคือไอเอาไอ้ลูกค้าดูนี่ไหมหน้าตัวน่ะหน้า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 หยิบมาหยิบมาหน้าอลูมิเนียมอ่ะ เออหยิบมาเออนั่นแหละเออมามาตั้งมาตั้งพื้น คือไอ้นี่มันมีสองแบบพี่ไอเนี้ยความยาวได้ถึงหกเมตรสี่สิบเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ความยาวเท่าไหร่ก็ผมตัดให้ได้ผมทำให้ได้ตั้งตั้งให้อยู่แนวโน้นนี่อีกแนวนึงเออนั่นแหละ ไปเอาไอ้นู่นมาไอ้น่ะไอ้ไอ้ไอ้น่ะไอ้น่ะที่เป็นเฟืองอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะแดงแดงอ่ะท่อแดงแดงอ่ะเฟืองอ่ะหยิบมาทั้งท่อเลย ด้ามมันอ่ะเออเอามาทั้งท่อนเลย เออ เอามาไอ้ลูกค้าดู ไอ้นี่คือประกอบมันต่อเป็นท่อนๆเนี่ยพี่มีทั้งหมดสามท่อน ท่อนละเมตรแปดสิบ เออ นี่อยู่นี่ แล้วก็ยึดน็อตเออ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
เบานะพี่
เบาด้วยไอ้เนี่ยจับดูดิ
ก็ใจอยู่
แล้วเป็น auto lock เลยนะตัวเนี้ยพอรูมันตรงแล้วมันดีดกึกแล้วมันล็อกเลย
เพราะว่าของผมอะผมมีเครื่องตัวนี้อยู่แล้วไงพี่
นะพี่ดู เอาเหรอ แล้ว
นี่ผมมีผมมีเครื่องนี้อยู่แล้ว
ไหน อ๋อปั่นปูนนี่มันใช้ตอนปูนแห้งพี่ไอ้นี่มันตอนเปียกพี่ใช้ได้เลย
ของผม ของผมมันมีอยู่แล้วแต่ทีนี้คือความหมายว่า อ่าผมจะต้องใช้ตัวตัวเขย่า
ตัวเขย่าหมายถึงเครื่องเครื่องสั่นเหรอ
เขย่าผมมีแล้วเครื่องสั่นผมมีแล้ว
อ่าแล้วพี่ต้องการตัวไหนอะ
ผมขาดแต่ตัวประมาณนี้แต่ว่าที่มันเป็นเล็กกว่านี้อะเฮีย
เล็กกว่านี้ยังไงวะ
ครับ
ผมงงอ่ะตัวก็ตัวเนี้ยเล็กพี่ได้ไหมเนี้ย ตัวเนี้ยมันมีแค่นี้พี่แล้วก็ใบเล็กกว่านี้ก็มันมีอีกรุ่นแต่ใบเล็กผมไอของมันหมดไปแล้วใบเล็กอ่ะแต่เป็นตะเลดเหมือนกันเลยแบบนี้แหละ ผมกำลังงงว่า
ไม่มีนะพี่พลาสติก
พลาสติก
เออเออเออตะเลดนี่แหละพี่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมันไซส์นี้ไหมไง
คือมันมีสองไซส์เมื่อก่อนพี่มีมีรุ่นเล็กรุ่นเล็กก็ประมาณ ยี่สิบบ้างอันนี้มันสามสิบ มันของหมดไปแล้วพี่
อ๋อ
เหลือรุ่นใหญ่แต่ใช้งานเหมือนกัน
เนี่ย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 รุ่นเนี้ย
เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้พี่
ตัวนี้นะ
ตัวเดียวกันพี่ดูรูปดิ ตัวเดียวกันเลยพี่ ตัวนี้กว้างกว้างเมตรยี่สิบแล้วก็ไอไอไอความความสูงมันอะสามสิบเซนฟุตหนึ่งตัวเดียวกัน <laughs> รูปมันอะ
แล้วตัว ตัวกรีดหน้ามีไหม
ขีดหน้ามีอะมาลากมาเป็นลูกกลิ้งใช่ไหม ลูกกลิ้งรีดใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นลูกกิ้งไม่ใช่เป็นลูกกิ้ง เป็นเส้นอะ
ตีเส้นเอาให้คุณลูกค้าดูระวังล่วงใส่ตีนน่ะ เออ ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย
เออมันเป็นลูกกิ้งแบบนี้เลย
ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ไงพี่ ปกติก็ใช้ตัวนี้ลูกค้าผมจะซื้อไปทำไปกรีดเนี่ยใช้ตัวนี้แหละ เพราะว่าพอพอมันนั่นแล้วก็พอปูนมันแห้งแล้วก็ไม่ยังไม่แข็งนะก็ใช้ตัวนี้กลิ้ง เออ
เอ่องานถนนผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวแบบนี้พี่
หรือต้องใช้แบบไหน
อ่า
เป็นตะกาวเฉยๆอะ
ครับผมใช่ว่ากรีดหน้าลาย
เป็นตะแกรงเหรอเป็นเป็นเป็นแปลงใช่ไหม
อ่าประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อผมผมไม่มีถ้าเป็นงานถนนบางคนก็ใช้แบบนี้กันเคยลูกค้าผมซื้อไปนะแต่พี่คนละแบบมันแสดงว่า
ครับ
คนละแบบกัน
ใช่
เป็นแปลงแล้วกรีดเป็นลายเส้นแบบ
ใช่ใช่นั่นแหละ
ครับ
เออ
ครับใช่
ตัวนั้นแหละ
ตัวนั้นมันจะดึงหินขึ้นมาหรือเปล่าพี่ไอ้นี่มันไม่ดึงไงมันกดลงไงเข้าใจปะแต่ไอ้แบบที่พี่บอกอ่ะมันเป็นลวดแล้วดึงแล้วมันจะขุดหินขึ้นมาผมเคยใช้แบบนั้นอ่ะแต่แบบนี้มันจะกดลงไปหินไม่มีขึ้นมาเลยเม็ดหินเม็ดทรายอ่ะ แบบนี้มันจะดีกว่า เออ มันจะตะกุยหินขึ้นมาแบบนั้นอ่ะถ้าปูนยังไม่แข็งอ่ะ ไอ้นี่มันจะกดลงข้างล่างยังไงก็ไม่ขึ้นมาหินอ่ะแต่แล้วแต่พี่ใช้แบบนู้นก็คนละแบบตัวนี้ห้าพันเก้าพี่
ตัวนั้นเท่าไหร่นะ ไม่ว่ามัน
เออ จริงๆแบบนี้ดีกว่า แต่ตัวนี้คือทำงานสะดวกพี่ว่าดึงกลับหลังพี่ก็เชิดหลังไปหน้าก็เชิดหน้ามันไม่กินเนื้อปูนแล้วมันทำงานได้ตอนเปียก เพราะไอ้ไอ้คอปเตอร์พี่อ่ะมันต้องรอแห้งใช่ไหมเอาขึ้นไปก็ไม่ได้ถ้าไม่ขึ้นไปปูนก็ทรุดไอ้เนี่ยตอนตอนเปียกๆเลยเทเสร็จมันก็ลูดเลย ลูดได้เรียบได้เลย ไม่เอาเปิดคลิปไปดู ลูกค้าดูดิ ตอนที่เขาทำงานที่ลูกค้ารีวิวมาให้อ่ะ ของไอ้พวกอบตที่ไปรับงานถนนของอบตก็ก็ซื้อไปใช้ดู เปิดคลิปให้ก็ดู
ครับ ว่า อืม
แต่ถ้าพี่อยากได้แบบกว้างๆนะพี่ต้องตัวนี้ เพราะตัวนี้มันยาวได้เมตรหกเมตรสี่สิบลูดทีเดียวเลยก็ได้ถ้านั่งกว้างๆจะได้กว้างๆลูกค้าผมบางคนก็ได้แบบนี้เอาไปทีสี่เมตรสามเมตรเนี่ยเขาบอกแบบนี้ไม่พอมันแค่เมตรยี่สิบมันสั้น
ครับ
ถ้าสั้นนี่ก็ต้องไปตามแนวขวางถนนแบบนี้ไงพี่ต้องรูดแบบนี้ทีละเมตรทีละเมตรแต่ถ้าถ้าถนนกว้างสามเมตรมันเอาตัวนี้ไปสี่เมตรมัน
ใช่
มันปาดแล้วมันลูดเดินไปพร้อมกับไอ้เครื่องปาดเลย
อ่าตามขนาด
เออแล้วลากเป็นแบบไป เออก็แล้วแต่กันแหละลูกค้าผม เอาแบบแบบ ทีเดียวก็ได้มันบอกเร็วดีบอก
อันนี้เราได้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้พี่ตัวนี้เน็ตแล้วพี่ เน็ตจริงๆราคาไม่ดอกผ่านผมลงหน้าเว็บราคานี่ครับ